ครับพี่น้องครับมื้อนี้หมอลำเดชาน้อย จะพาท่านผู้ชมมาชมดอกหงอนไก่ ซึ่งดอกหงอนไก่นี่มีหลากหลายสี เนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม เบิ่งดอกไม้สวยๆสำหรับคุณสตรีนะครับ ที่ชอบดอกไม้ สวยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งมีหลายชนิดมีทั้งต้นพริกต้นหอมผักขะแยง หลากหลายเนาะ สำหรับดอกไม้ของเราก็ยังสวยเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอลำเดชาน้อย พอได้มีกำลังใจสร้างคลิป ที่น่ารักน่ารักให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับสวัสดีครับ